จะเป็นยังไงวะถ้าหากเมืองเรามีแบบนี้ครับ กดใช้ อ่ะ ปั๊มแล้วก็มีวงครับ วงเนี้ย ทำให้ความเร็วแม่งลดเว้ยความเร็วแบบ ไปไหนไม่ได้อะความเร็วลด ความเร็วแค่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ แบบนี้เนี่ยกำลังนัวนัวกันอยู่นี่แบบว่า โอ้โห โดนยิงยับอะขับรถไปไหนไม่ได้อะ <laughs> แต่ถ้าออกจากวงนะ ออกจากวงก็คือขับรถได้เร็วปกติเลย เออ เจ๋งเจ๋ง เอาดิเข้ามาใช่ไหม อืม อืดอะ อืด speed ลดครับ speed ลด เล็งไปไหนล้อฟงล้อฟรี ถ้าออกจากวงก็ อ่ะขับรถได้ความเร็วได้ปกติเลย โอ้โหแบบ อย่างนี้นี่คือ slow ตำรวจตำรวจได้สบายนะเนี่ยอย่างเงี้ย ขับรถมาใช่ไหมตำรวจตามมาใช่ป่ะ แล้วก็กดใช้ปุ๊บผ่านมาตามมาปุ๊บเรียบร้อยตำรวจอะ ไปถึงไหนตอนไหนแล้วทีนี้ ตำรวจ ผ่านมาตรงนี้โหโดนกับดักเลยครับ ชะลอ ยังไงก็หลุดครับ หลุดร้อยอย่างเงี้ย <laughs> หลุดร้อยจริง เฮ้ยหลุดร้อยจริง โอ้โห เออว่ะ work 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 ว่ะ เนี่ยขับมาปุ๊บอย่างเงี้ยชะลอโอ้โหติดกับดัก อือหือกูไม่น่ามาเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าวงมันอีกอย่างมันไม่ได้ทำให้เห็นชัดด้วย